อืม คลิปนี้คนไข้แท็กหมอไปดูนะ หมอก็เลยคิดว่าจะพูดซะหน่อยเป็นความรู้นะคะ การที่จะแบ่งเป็นสองอย่างนะคือปัญหาแรกก็คือเวลาเราไปร้อยไหมแล้วมีปมไหมโผล่ออกมาเนี่ยเป็นเรื่องที่เจอได้ บางทีตอนที่เขาตัดไหมเนี่ยมันดึงแล้วมันตัดแล้วมันซ่อนปมไม่พอนะคะ มันก็จะโผล่ออกมา ซึ่งวิธีการแก้ถ้าเราคลำปมไหมได้นะ เราก็กลับไปที่คลินิกเขาก็จะตัดให้มันสั้นลง เพราะว่าถ้าไหมมันโผล่แบบนั้นมันจะไม่ละลาย ในส่วนไหมที่มันอยู่ในผิวแล้วเนี่ยมันจะละลายได้ไปตามกาลเวลาใช่ไหมคะ ส่วนอาการที่ดึงออกมาได้ทั้งเส้นเนี่ย ไปวางตื้นเกินไปแล้วไม่เกี่ยวชั้นใดๆของผิวหนังเลย คือหมอก็ไม่แน่ใจว่าไหมที่ร้อยเข้าไปมันมีแง่งหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่มี น่าจะเป็นไหม พี ดี โอ ทั่วไปนะคะ มันก็เลยแบบดึงออกมาได้ทั้งเส้นขนาดนั้น ซึ่งจริงๆแล้ว เอาจริงๆเราก็ไม่ควรจะดึงเองเนาะ เราควรจะแบบกลับมีปมไหมโผล่ใช่ไหม เรากลับไปที่คลินิกให้เขาดึงออกให้ จะปลอดเชื้อมากกว่านะคะ แล้วก็หมอขอย้ำเตือนอีกทีว่าตอนนี้ถ้าเป็นการร้อยไหมเนี่ยจะมีแค่สามยี่ห้อเท่านั้นที่ผ่านอย.นะคะ ลองเช็คดูดีๆนะคะ ก่อนที่จะไปร้อยไหม เพราะว่าเนี่ยอย่างเกิดปัญหาแบบนี้เราจะไปเคลมใครได้ว่ามันเกิดอะมันเกิดปัญหาที่ตัว product หรือว่าเกิดที่คนร้อยกันแน่นะคะ